เธอคือเทวดา เทวดา
ไม่เป็นไรหรอกนะครับ นี่ถ้าหากว่ากลัวว่าสำลีจะอายเพื่อนเพราะว่าต้องเรียนซ้ำชั้นเนี่ย ก็ ลาออกเลยก็ได้นี่ครับไปเรียนที่ไหนก็ได้ เออกศนไหมสำลีการศึกษานอกโรงเรียนเนี่ยดีนะอุ้ยดาราเรียนกันเยอะแยะเลย
พอเลยค่ะคุณพีมะ เพราะคุณพีมะเลยนะคะยุพี่สำรวมดีนักอะ ไปไกลๆเลยค่ะเหม็นขี้หน้า
โอ้แต่ว่า ผมหวังดีนะครับคุณพลอยใส เนอะเนอะเนอะน้องสำลีเนอะเรียนกศนดีกว่านะครับอุ้ยสบายเลยแบบว่าเข้าเรียนก็ไม่ต้องเข้าเช็คชื่อก็ไม่ต้องเช็คไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องยุ่งดีกว่านะคะคุณพีมะ ก็คือตอนนี้ทางโรงเรียนเขาเข้าใจแล้วก็กำลังให้โอกาสสำลีอยู่ค่ะขอบคุณมากนะคะในความหวังดีแต่ไปไกลๆเลยค่ะเหม็นขี้หน้า
หน้าคำก็สองคำเหม็นขี้หน้าเคยหอมแก้มกันหรือไง
พี่ไม่ดีเองอะ เห็นเงินสำคัญกว่าการเรียนของสำลี พี่ขอโทษนะสำลี
โอ้ยพี่ก็สำลีอยากช่วยพี่สำรวมอ่ะไม่อยากให้พี่ต้องทำงานหนักเพราะสำลีอีกแล้วอ่ะ
พี่เข้าใจนะ แต่เรื่องอย่างเงี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้สำลีเองก็ยังเด็กอ่ะยังมีเวลาอีกตั้งเยอะ ไม่เหมือนพี่สำรวม
อ้าวอย่างนี้ก็ว่าฉันแก่ใกล้ตายสิ
ใช่
โอ้ยแก่ใกล้ตายพร้อมกันนั่นแหละ
ถ้าฉันกับพี่ตายไปนะอืม แต่เป็นพี่ดีกว่า นี่ การศึกษาเนี่ยก็จะทำให้สำลีเนี่ยดูแลตัวเองได้ หรือถ้ายังไม่แน่ใจอ่ะจะให้ฉันไปถามกระทรวงแรงงานให้มะว่าใช้แรงงานเด็กเกินไปหรือเปล่า
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจ อุ้ย โทรศัพท์ เออเออ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ จะให้น้องสำลีไปเล่นละครเวที เป็นนางเอกด้วยเหรอคะ อุ้ย คิววันไหนอะคะ ไม่ไม่เอาดีกว่าค่ะโอ้ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้โห นี่ดิละครเวทีเล่นเป็นนางเอกด้วยนะครับถ้าไม่รับไว้เนี่ยเสียดายแย่เลยนะครับเสียโอกาสด้วยครับพี่สำรวม
เสียโอกาสดีกว่าเสียอนาคต ไปไกลๆเลยคุณพีมะเหม็นขี้หน้าไป
เอาเหม็นอีกคนแล้ว
ไปไกลๆเลยเหม็นขี้หน้า ไม่ได้ยินเหรอพี่มะเห็น
ปิ้วปิ้วเคยหอมแก้มกันทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ยถึงรู้ว่าเหม็นเหม็น
เออ เฮ้ยสำลีเพิ่งนึกขึ้นได้ สำลีซื้อขนมหม้อแกงกับข้าวหลามมาฝากพี่ๆด้วย
โอ้โห ซื้อมาตั้งแต่วันไหนเนี่ย
ซื้อมาตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะพอดีรีบๆก็เลยไม่ได้เอาออกมาจากกระเป๋าเลยรู้ว่าพวกพี่ชอบ
ไม่ได้ชอบขนมหม้อแกงกับข้าวหลามซะหน่อย
ไม่ใส น้องอุตส่าห์มีน้ำใจอะไรพูดแบบนี้ครับ
แต่ว่าชอบของฟรีใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
เจอ เย้
เฮ้ยสำลีอะ ทำงานก็เหนื่อยทำงานก็หนักยังจะแบกของมาฝากพวกพี่ๆอีกอ่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรหรอกพี่ ถึงสำลีจะทำงานหนักจนกระอักเลือดตายเพราะว่าพี่งกเงินเนี่ยนะสำลีก็เต็มใจทำ
หลอกด่าปะเนี่ยสำลี
ล้อเล่งหน้า
อืม ไปไปกินขนมกันดีกว่า
โอเค
เก็บไว้ไหนเดี๋ยวพี่ใส่จานให้
โอเค
คุณรู้ไหม อะไรทำให้สำลียังมีโอกาสได้เข้าสอบ เพราะความกตัญญูที่สำลีมีให้กับสำรวมไง
รู้ ไม่ต้องบอกหรอกนะชอบคิดว่าฉันไม่รู้อะไรอยู่เรื่อยเลย เหมือนเรื่องของเรา
ผมว่านะครับพี่ความจริงสำลีน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นวันลีนะครับเพราะยอดกตัญญูเหลือเกินครับพี่สาวทำอะไรก็ทำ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 ไม่เคยบ่นเลยครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยมักจะลืมไปว่าเด็กมีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไรได้เหมือนกัน
แต่ถ้าจะให้เด็กเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยผู้ใหญ่ก็น่าจะคอยปลูกฝังให้เด็กรู้นะครับว่าความดีมันคืออะไร
แต่คงไม่ใช่ผู้ใหญ่สองสามคนแถวเนี้ย
จำไว้ดีนะเว้ย ดูคนนี้อย่าดูที่หน้า
ถูกต้องเห็นด้วยเลยเพราะถ้าหากว่าดูแต่หน้าแล้วก็หน้าแกนี่เลวเป็นไร
ถูกต้องเลยเย้ยกวงหมายถึงถึงแม้ว่าฤทธิ์ที่นี่น่าจะจะน่าดุน่ากลัวเป็นนิดหนึ่งแต่ว่าจิตใจงามเหมือนนางฟ้าทำดีไม่เคยเอาหน้าไว้
ทางนู้น
สั้นๆก็ได้มั้ง
แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนะคืออยากจะบอกว่าอาริชีนี่ไม่ได้ท้องและที่สำคัญกว่านั้นก็คืออียังซิงอยู่ด้วยโว้ย ซิงซิงอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ซิงเพื่ออะไร
ถามดู
ดูพวกมันคิดจะได้อยู่แค่เนี้ยวัน
ๆนี่ ถึงแม้ว่าริชชี่จะสวยมากนี่นะแต่ว่าริชชี่ก็เลือก จะเอาบอล หรือเอาล่าง หรือไปบอล หรือมาล่าง หรือจะเอาบนสลับล่าง
ไอ้ตันพวกมึงก็กูรุมมันตรงนี้เลยดีกว่า
เด็กและเยาวชนสมควรที่จะได้รับการดูแลให้เติบโตสมวัย ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมที่สำคัญอย่าคิดแทนเด็ก สาธุ เฮ้ย ผีเด็ก ไอ้กวาง
เฮ้ยคราวนี้ไม่ใช่กวงแล้วนะเว้ยกวงเอาไปคืนเรียบร้อยแล้ว
คืนแล้วเหรอ
แหมน่ารักอืม ขอไม่ให้ ขโมยมาก็ได้วะนะ อะไรนะ ฮะ หนูอยากกลับบ้า กลับบ้านด้วยครับแล้วอย่าลืมคิดถึงลุงบ้างนะนะอย่า
เงียบเงียบนะเงียบเงียบแล้วก็เร็วๆด้วยอย่าให้คุณพลอยใสจับได้เด็ดขาดไม่งั้นเลยแย่แน่เลย
จะดีเหรอพี่สำรวม
ดีสิจ้าน้องสำลีนี่คิดเอาไว้เลยนะว่าเงิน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 เออต่อไปเนี่ยพี่สำรวมจะได้ไม่ต้องทำงานหนักๆต่อไปแล้วไง
เอาเร็วเข้าสิสำลี รถตู้มารอหน้าปากซอยแล้ว
เร็วสิ
เฮ้ยเดี๋ยวดิพี่รองเท้าอีกข้างอยู่ไหนยังหาไม่เจอเลยอะ
โอ้ โถเอ้ย
ข้างนี้ใช่ปะ
โอ้ ใช่จ้าขอบใจนะ
รีบใส่รีบใส่รีบใส่
ไม่เป็นไรค่ะ
เออทำไมเสียงคุ้นๆเนาะ
เออนั่นดีนะคุ้นมากเลย
ก็ควรจะคุ้นหรอกนะ
ว้าย ไปทำงานเหรอ
ใช่
ยังไม่เข็ดกันอีกใช่ไหม ไม่ต้องหนีเลยนะมานี่เลยนะไม่ต้องหนีไปเลยฮะทำไมอ่ะทำไมถึงต้องทำเหมือนเดิมอีกจะไปไหนเนี่ยอย่าหนี
เร็ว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 
แม่หยุดนะ
วิ่งเร็วๆสำลีรวมด้วยนะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ